ค่ะชื่อใหม่ค่ะเพิ่งติดปีก Emirates ไปค่ะ ก็จริงๆใหม่ก็คือมีประสบการณ์ทำงานด้านบริการตั้งแต่แบบสมัยปี2ปี3อะไรอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองอะชอบทำงานบริการมากแล้วก็เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ชอบแบบว่า explore culture ใหม่ๆเยอะแล้วก็รู้สึกว่าการเป็นแอร์ก็จะตอบโจทย์ทางด้านนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าสายการบิน Emirates ก็คือเขาก็คือแน่นอนว่าเป็นสายการบินที่แบบมีชื่อเสียงแล้วก็เขามี route ที่ค่อนข้างเยอะมากเราก็จะมีโอกาสได้ explore แบบว่าสถานที่ใหม่ๆได้พบเจอคนใหม่ๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นสายการบินที่มีความน่าเชื่อถือค่ะสวัสดิการดีรู้สึกว่าเป็นสายการบินที่ใครๆหลายๆคนก็น่าจะอยากเข้าร่วมด้วยค่ะ ก็คือใหม่ก็เคยตอนที่ใหม่กำลังเรียนอยู่ค่ะก็เคยได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์กับ Emirates ที่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้แล้วใหม่ก็ไปรู้สึกว่าก็คือผ่านเข้าไปประมาณนึงแต่ว่าตัวเองก็ตกรอบประมาณนึงรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นไม่ได้แบบว่า assertive ขนาดนั้นแล้วก็เพื่อนก็แนะนำให้มาลองเรียนกับครูฝ้ายดูค่ะแล้วก็พอเรียนปุ๊บก็คือติดปีกเลย ก็คือ trick ที่ใหม่รู้สึกว่าดีมากๆก็คือครูนิกกี้อะค่ะเขาก็จะสอนด้วยการที่เราเนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องเล่าเรื่องประสบการณ์การทำงานของเราคือหมายเข้าใจทุกคนมีประสบการณ์ทำงานแน่นอนแต่ว่าเวลาเล่าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบว่าแสดงศักยภาพในการทำงานของเราได้ขนาดนั้นก็คือครูเนี่ยก็จะแนะนำวิธีการพูดค่ะให้เราได้แสดงเห็น potential ของเราในการทำงานการแก้ไขปัญหาแล้วก็แบบการแบบว่าดึงจุด weakness กับ strength ของเราออกมาในทางที่แบบควรจะเป็นค่ะก็จริงๆตอนนั้นนั่งดูซีรีส์เกาหลีอยู่ค่ะก็แบบว่านั่งดูอยู่แล้วก็เอ๊ะก็เห็นเกรด971ก็รู้สึกว่าเออก็ได้แล้วก็ตื่นเต้นก็ดีใจ ค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกคนทำได้ค่ะทุกคนมี potential ในตัวเองตลอดแล้วก็คือบางทีเราอาจจะแค่แบบต้องมีแบบ trick เสริมนิดหน่อยในการที่เราจะดึง potential นั้นออกมาให้กรรมการได้เห็นค่ะ